รู้มาว่าฮุกซุนอ่ะเขาทำกับยี่สิบเอ็ดตอนยี่สิบเอ็ดยังไม่โตขนาดนี้ถูกไหมครับแจ็คกี้ก็เลยเอาคืนถูกไหม
ใช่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 
ทีใครทีมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ถ้างั้นผมเข้าใจแล้วครับผมผมจะไม่ยุ่งละเพราะว่าอารมณ์เหมือนเป็นเป็นเวรเป็นกรรมแหละทีใครทีมันแหละ
ก็ถ้าทากาเย็นโดนก็ทากาเย็นก็มีสิทธิ์ทำอย่างนี้ทุกเหมือนกันถูกไหม
ก็ประมาณนั้นครับแต่ไม่คือตอนแรกอ่ะอย่างอ่ะอย่างอย่างตอนที่รวมสามหนึ่งใช่ไหมครับเพราะว่าแก๊งเขาก็ให้ผมอ่ะไปช่วย อย่างทีซีเมื่อกี้นะก็คือก็คือเพื่อนผมโดนผมก็เลยต้องช่วย
อ๋อเข้าใจว่ามันแทงพลาดกันได้ก็มันก็ปกติมีตรงนั้นอ่ะ
ก็คืออย่างตั้งแต่ไม่ว่าตั้งแต่แรกหรือตั้งแต่ไหนก็คือแก๊งเราอ่ะไม่ค่อยได้มีปัญหาโดยตรงถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
นะผมไม่ได้ติดใจอะไรอยู่แล้วแต่คือผมจะมาบอกว่าหลังจากนี้ผมอ่ะจะไม่ยุ่งละจะรอดูทีซีว่าเขาอ่ะจะปฏิบัติการหรือเขาจะจัดการกับแจ็คกี้ยังไงก็แล้วแต่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ
โอเคครับได้ได้ได้
เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นแจ็คกี้พวกน้องแจ็คกี้บัฟว่าแบบเออแก๊งผมช่วยนู่นนี่นั่นช่วยฮุกช่วยอะไรเงี้ยคือผมไม่อยากผมไม่ได้แบบว่าช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าใจไหม
อ๋อ
ว่าเหมือนผมทำตามหน้าที่ครับ
เข้าใจครับเข้าใจ
ครับผมมาบอกให้เข้าใจครับจะได้ไม่ต้องมาแบบเจอกันเดี๋ยวมาใส่กันเดี๋ยวมีปัญหานู่นนี่นั่นอีกครับ
ได้ครับได้ได้งั้นก็ไม่มีปัญหาละ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับผมเรียบร้อยครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ้ยเอารถให้รถเขาขึ้นไปด้วยพากูพารถดิ
รถนะครับ
ไอ้น้าพาไปอยู่ดิ
ทากาไม่ยุ่งกับเรา
โดนกูแน่มึงแตกแน่
ไม่เป็นอะไร
เอายังไงทีล่ะทีนี้
กูบอกแล้วว่าเหตุผลเมื่อวานคือมันมันคือทั้งหมดแล้วเว้ยมันคือทุกอย่างแล้วที่แบบที่เรากระทืบมัน
ที่เราคุยกันอะ
ทุกอย่างแล้ว
ทีซีเลยไหมครับพี่
ได้เลยบ้านไหมเราเราไงเราไงทีซีอยาก
มันอยู่ไหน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 
ทีซีน่าอยู่ทีซีเลย
ได้เลยไหมน่าอยู่ทีซีล่าสุด
แม่งเลยครับเอา
ดูเดี๋ยวดูเช็ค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 
รอพี่แจ๊คก็รอ
รอนะรอนะรอนะเซตนะเซตรอเข้าพร้อมกัน
รอไปพร้อมกันดิ
เข้าพร้อมกันมึงอย่าเข้าไปก่อนด้วย
ทีซีพี่อยู่ทีซี
มึงอย่ามั่วดิมึงรอพี่แจ๊คสั่ง
เอ่อพี่แจ๊คครับใน
มึงรอมึงรอตรงสี่แยกนี้มารอตรงสี่แยกนี้รอตรงสี่แยกนี้
มามาสี่แยก
มึงมาแต่รอเลยดิแต่รอเลยแต่รอเลย
ได้เยอะป่ะอยู่เยอะหกศูนย์ก็อยู่ใช่ปะ
ครับอยู่อยู่ไม่ไม่เยอะครับไม่เยอะมากส่วนใหญ่เป็นทีซีครับ
ฟังนะถ้ากูถ้ากูไปถึงแล้วมึงลงเลยนะเดี๋ยวปะ
ได้ครับ
พี่เรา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 ต้องเอาตอรอนะเพราะตอรอเขาช่วย
เดี๋ยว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 มันล็อกว่ามันล็อกตัวว่าดูเดี๋ยวมันล็อกตัวว่า
ล็อกไม่ล็อกไม่ล็อก
เดี๋ยวข้างล่างดิ
ศพเอาศพบอก
ข้างล่างดิข้างล่างดิข้างล่างดิ
อุ้มศพติดมือเลยอุ้มศพติดมือมา เดี๋ยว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 
ยิงเก็บลงใส่ขวาดิเงี้ยใส่ขวาดิเงี้ยใส่ขวาดิเงี้ยขวาดิ
เดี๋ยวเพื่อนตายเพื่อน
เอาดิเพื่อนเอาดิ เขาต้นเขาต้นมันป่วยไอ้สัตว์ฮะ
ตาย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 
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนรับเพื่อนรับเพื่อนรับเพื่อนหน่อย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 
เฮ้ยอย่าห่วงเล่นเว้ยอย่าหมดแทง
ไม่มีใครคุ้มกับเรา
เพื่อนด้วยยี่สิบเอ็ดเพื่อนด้วย
ตามต้นได้
ทีซีไม่ต้องปนใช่ไหมพี่
ไม่เอาบนไม่เอาบน
เอาสุดปนเลยเอาสุดปนเลยปนไปปนไป
เอาดูหมดดิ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 มาดูหมดดิมาดูหมดดิ
ทีซีเกิดบ้างเมื่อกี้
เอาลงไปข้างล่างเอาเอาศพลงไปข้างล่างเอาศพลงไปข้างล่างเอาศพลงไปข้างล่าง
ไม่มึงฟังกูเล่นที่แคบแบบตำรวจอะไรเล่นที่แคบเล่นที่แคบ
สอบลงให้หน่อยสอบลงให้หน่อยสอบลงให้หน่อย
ดัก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  ไม่ไม่โผล่ไปนะไม่โผล่ไปให้เขาเดินเข้ามานะ เฮ้ยอย่าหิวดิมึงเดินมึงเดินขึ้นมาหน่อย เจเป็นเฟดอะดักดักซ้ายขวาหน่อยดักซ้ายขวาหน่อยพี่ตุ่นบอกเพื่อนดิดักซ้ายขวาดิเออดัก ดักดักดักซ้ายขวาหน่อย
อย่าตัวนี้มึงโง่นะเว้ย
ไม่ดักอะไรเลยจะนัวเกินปัจจัยอะ
มีมีอะไรจะคุยกับเขาไหมพี่
ไม่มีใครช่วยแล้วไม่มีใครช่วยแล้ว
มีมีอะไรคุยกับคนใหม่ไหมพี่
ไอ้เหี้ยนี่
เจอกันยาวๆเดี๋ยวเจอกันยาวมือปืนมีนายเมื่อวานอะ
เออถึงเวลาแล้วถึงเวลาของทีซีที่ไม่มีใครช่วยแล้วตอนเนี้ย
ขึ้นมาไอ้เหี้ยหัวม่วงนะขึ้นมาเอาหน้านะไอ้เหี้ยนี่
ไม่รู้เลยสักอย่างโอ้โห
รั่วเปล่าวะ
มึงมองหัดมองความเป็นจริงบ้าง
เอ้ยมึงช่วยหัวหน้าเขาก็พอหัวหน้าเขาคนเดียว
ไอ้โหลดจึงมาที่มึงเอาเงินมาตบหน้าแก๊งทีละแก๊งอ่ะเฮีย
หัวหน้าครับพี่พี่ตุน
ทำไมเขามีเงินเยอะจังวะเขารวยเหรอเพื่อน
เออเนาะเลยเนาะ
คุณทำแบบนี้เองนะคุณเลือกที่จะแทงผมก่อนอ่ะ จะยิงก่อน
คืออะไรวะเนี่ย กูเป็นตัวประกันอยู่ใช่ปะ
ใช่ครับพี่
เฮ้ยเอาเอาไม่แทงกันดิทำไมฟังกูนะ ฟังนะฟังนะมือถือค้างไอ้เหี้ยเมาส์
ฟังนะมึงซวย
ไม่ไม่
มึงฟังนะมึง
อ่อยไกลดิอ่อยไกลอ่อยไกลดิอ่อยไกลดิ
เก็บดิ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 มันเก็บดิจะได้ไม่ต้องลั่น ไม่ตู
โทษทีครับพี่เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคครับ
เอาใหม่พี่
ไม่เป็นไรมึงก็ผิดพลาดได้เดี๋ยวกูก็ผิดพลาดได้เหมือนกันทำต่อเลยตอนนี้กูเป็นตัวประกันอยู่ใช่ไหมกูขอถ้าจะเจรจากูขอที่ปรึกษากูอีกคนได้ไหมคือถ้าไม่พอใจมึงจะฆ่าแกงอะไรก็ได้แล้วตอนนี้มึงยึดอำนาจแล้วนี่
ขอไม่ขอพี่แจ๊คเลยครับพี่
ได้ไหมครับ
ใช่
ได้ไหมครับยี่สิบเอ็ด
ใหญ่ผมเลย
คนไหนครับคนไหนครับพี่
อ่าแดนนี่อะครับ
ได้ครับได้ได้ได้
ขอคนหนึ่งแล้วกัน
ตกเป้งแล้ว
เอาเอา
ไม่ไม่ไม่ถ้าจะเจรจาไงผมไม่อยากทำอะไรผิดพลาด
เอาศพคนอื่นออกมาข้างๆนี้เอาศพคนอื่นออกมาข้าง
ผมอยากให้มันเป็นไปตามขั้นตอน ผมว่าตอนนี้ผมรู้ชะตากรรมตัวเองแล้วกันว่า
ขยะไปทิ้งถังเลย
เมื่อวานอันนี้ผมอัปเดตก่อนนะครับพี่เมื่อวานทีซีเริ่มก่อนนะครับผมไม่ได้มายุ่งทีซีนะครับพี่เขาใช้ปืนยิงกันนะครับพี่
เข้าใจเข้าใจ
โหลดทีซี
มันคือ
มึงเอาไปทิ้งดิ
ทำตามขั้นตอนของทีซีไงก็ได้ได้ประมาณนั้นแหละ
น่าหรอน้อง
เอาเลยครับ ตอนนี้เราเป็นตัวประกันแล้วด้านนี้
ครับพี่
อืมได้ข่าวมาว่าเรียกแก๊งประชุมแล้วเป็นไงครับอัปเดตผมฟังหน่อยครับแดนนี่
รู้อยู่แล้วเปล่า